เฮ้ยผีไม่เห็นเขาเหรอ พี่ว่าไม่น่ารอดนะ หรือว่าจะรอด ห้องนี้ไม่มีเตียงเดี๋ยวไม่มีเตียงเฮ้ย กราบสวัสดีคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Joy วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมนอนสู้ผีหรือเกม haunted dorm นะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาเล่นด่านใหม่ในหน้าต่างสีเขียวนะฮะสำหรับผู้เล่นเก่าที่ยังไม่ได้อัปเดตหรือว่าไม่ค่อยได้เล่นแล้วก็สามารถเข้ามาดูได้นะทุกคนต้องบอกเลยว่าด่านใหม่เนี่ยโค้ชจะสนุกนะฮะสำหรับคนที่อยากเล่นนะฮะก็ไปโหลดใน Play Store ได้นะทุกคนโอเคซึ่งในวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาเล่นด่านช่วยเพื่อนร่วมทีมพัฒนาเครื่องมือนะฮะทุกคนเราก็จะมาทำตามชื่อด่านนะฮะทุกคนพี่ก็จะช่วยเพื่อนพัฒนาเครื่องมือนะฮะแต่ในนี้เนี่ยมันก็จะแปลว่าพี่คนเดียวจะเล่น 6 ID นะฮะทุกคน โอเคเรามาดูกันว่าถ้าพี่เล่นทั้ง 6 ID เนี่ยเราจะสามารถเอาชีวิตรอดได้กี่ชีวิตนะทุกคนตอนนี้พี่ก็มี 6 ชีวิตนะทุกคนโอเคถ้าใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่า The Joy ไว้ใต้คอมเมนต์เราไปกัน ถ้าคุณชอบคอนเทนต์ของผมอยากจะสนับสนุนก็ทำได้ง่ายๆโดยการกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะครับมันจะช่วยให้คนอื่นเห็นคลิปวิดีโอของผมได้เยอะขึ้นนะครับหรือใครอยากเลี้ยงกาแฟร้อนๆผมก็ได้นะครับที่ระบบสมาชิกด้านล่างเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมนอนสู้ผีอีกครั้งนะฮะทุกคนมีห้องซ้อนห้องนะทุกคน ไม่รู้ว่าเขาจะนอนห้องไหนนะทุกคน เอ้าจะแย่งนอนกับเราเหรอ ไม่ให้ครับทุกคน <laughs> เรามาดูกันว่าเขาจะไปไหนนะทุกคน เขาน่าจะไม่มีที่ไปฮะทุกคน <laughs> เท่ากับว่าพี่ฆ่าชีวิตตัวเองทิ้งนะทุกคน <laughs> เฮ้ยผีไม่เห็นเขาเหรอ พี่ว่าไม่น่ารอดนะ หรือว่าจะรอด ห้องนี้ไม่มีเตียงเดี๋ยวไม่มีเตียงเฮ้ย ฮะ ฮะ เดี๋ยว ฮะ <laughs> อะไรเนี่ยทุกคน ฮะ ฮะ มันอยู่ไหน เดี๋ยว ฮะ ฮะ อะไรครับเนี่ยทุกคน <laughs> อะไรครับเนี่ย มันหายตัว เดี๋ยวเราก็จะช่วยเขานะทุกคน เงินไม่พอว่ะ เฮ้ย อัพดิอัพเฮ้ยไม่อัพอ่ะ อัพประตูเอ้า แตกไปหนึ่งฮะทุกคน <laughs> ตอนนี้ผีก็จะมาหาพี่แล้วนะทุกคน โอเคมาดิ มาดิอุ้ยทำไมผีวิว3แล้ววะ ทำไมไวจังอะ ผีวิว3แล้ว What ทำไมวิวขึ้นไวจังอะทุกคน <laughs> เดี๋ยวนะ พี่แปลกใจคนนี้นะมันแล้วสรุปมันอยู่ไหนวะทุกคน <laughs> พี่กดบนหัวแล้วนะตรงนี้มีหนึ่ง แล้ว ตรงนี้ไม่มีคน ตรงนี้หนึ่งฮะ อีกตัวตรงนี้ แล้วตัวเมื่อกี้มัน ใครก็ได้บอกให้พี่หน่อยว่ามันไปไหนแล้วนะทุกคน <laughs> โอเค เอาคนนี้แตกนะทุกคน สรุปว่าพี่ยังช่วยเขาไม่ได้นะทุกคน โอ้โห ผีก็โหดเหลือเกินนะฮะทำได้ปะไม่ได้ โอ้ โอ้ พี่ช่วยเขาไม่ได้เลยนะทุกคน เหลืออีก2ตัวนะทุกคน สรุปว่าพี่รักษาชีวิตไม่ได้สักตัวเลยใช่ไหม <laughs> โอเคนะครับทุกคน สรุปว่าพี่เนี่ยไม่สามารถช่วยเหลืออีก4คนไว้ได้นะทุกคน แต่ว่ายังเหลืออีกคนนึงนะทุกคน พี่ไม่รู้แน่ใจว่ามันไปอยู่ไหนนะทุกคน <laughs> ตอนนี้คือไม่เห็นแล้วนะทุกคน เห็นเขาเดินเข้าไปในห้องลับนี้นะทุกคน แล้วก็หายไปเลยนะทุกคน <laughs> อะไรครับเนี่ยทุกคน เขาหายไปเลยนะ พี่หาเขาไม่เจอแล้วนะทุกคน <laughs> โอเค ตอนนี้พี่ก็จะซื้อแร่แล้วนะฮะทุกคน โอเค ก็ไปเติมเลือดแล้วนะฮะ <laughs> คือเอาจริงพี่งงมากเลยนะ คนนี้หายไปเลยนะทุกคน แล้วเราสามารถซื้อของให้เขาได้ปะ ได้ ได้ มันได้ทุกคน <laughs> แล้วก็เหรียญไม่พอ แบบนี้ได้ปะ เหรียญไม่พอได้ไงเนี่ยทุกคน ว่าแต่พี่ก็มีเงิน 4,000 แล้วนะ ไม่พอได้ไงครับเนี่ย โอเค พี่จะขายแร่นะ แล้วก็ซื้อเป็นแร่วิว2นะทุกคน โอเค อัพตู้เกมฮะ <laughs> พี่ก็ใช้แค่ปืนอันเดียวนะทุกคน โอเค ซื้อพี่แดงน่าจะยิงผีตายได้นะทุกคน แจม เปี้ยงเข้าไป อ่ะ ก็ชนะฮะทุกคน สรุปว่าพี่จะเล่นทั้ง 6 ID เนี่ยไม่ได้นะทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกัน EP หน้า บ๊ายบายครับ